ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอป Zepeto นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนนะคะ ดูยอดขายในแอป Zepeto กันนะคะ ว่าเฮ้ยดูยังไงจากการที่เราทำไอเทมขายนะคะ ทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเฮ้ยยอดขายของเราจะได้กี่เซมแล้วนะเพื่อที่เราจะถอนออกมานะคะ ทุกคนสำหรับวิธีการหานะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปสอนทุกคนนะคะ ซึ่งร้านพี่ก็คือทำไอเทมขายแบบเยอะมาก ทุกคนตอนนี้ก็อุ้ยอาจจะไม่เยอะสำหรับทุกคนก็ได้นะ เพราะว่าพี่ทำไปก็ไม่เกิน 200 เอง100กว่าตัวเองนะคะ นี่ทุกคนก็คือสามารถไปอุดหนุนพี่ได้นะคะสำหรับไอเทมร้านพี่นะจ๊ะนี่ก็จะแบบว่ามีไอเทมแบบต่างๆ มากมายเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปอุดหนุนร้าน Aunny TV ได้นะคะ ทุกคนก็ฝากร้านด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้นะพี่ก็เลยจะมาสอนทุกคนอะดูยอดขายด้วยว่าเฮ้ยยอดขายที่พี่ขายเสื้อผ้าได้แบบเนี้ยยอดขายมันจะอยู่ที่ไหนแล้วจะดูยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการดูยอดขายก็คือแบบง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะสอนทุกคนหานะ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องออกไปจากแอป Zepeto ก่อนเพื่อที่เราจะเข้าไปที่ Google นะคะ ทุกคนนี่ก็คือเข้ามาใน Google จากนั้นก็พิมพ์คำว่า Zepeto Studio นะคะอ่ะพิมพ์ได้เลยนะคะ ทุกคนอ่ะพิมพ์ได้เลยเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกที่ลิงก์อันแรกได้เลยนะจ๊ะอ่ะคลิกเข้าไปเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะปรากฏหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะนี่ก็ให้ทุกคนนะกดคลิกที่คำว่าเริ่มค่ะกดคลิกที่คำว่าเริ่มได้เลยแล้วจากนั้นทุกคนจะสแกน QR code หรือว่าทุกคนอ่ะจะกรอกอีเมลก็คือได้หมดเลยนะ เพราะว่าเราต้องเข้าสู่บัญชีนะจ๊ะซึ่งพี่นะก็คือจะสแกน QR code โดยพี่จะเอาโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะคะ คือเปิดเข้าไปในแอป Zepeto แล้วก็สแกนเข้ามันก็จะเด้งมาอยู่หน้านี้อัตโนมัติเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบไอเทมที่เราทำขายทั้งหมดนะคะ ซึ่งตอนนี้พี่ก็ทำขายทั้งหมด 148 ตัวนะคะ ทุกคน โอ้โห ก็คือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตั้งแต่ทำมาเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย วิธีการดูยอดขายก็คลิกเข้าไปที่ขีด3ขีดได้เลยนะคะ ทุกคน นี่มันก็จะขึ้นแบบหน้าตาแบบเป็นยอดขายภาษาไทยเลยนะคะ ใครอยากดูยอดขายเราก็แค่แบบคลิกเข้าไปที่ยอดขายก็แค่นี้เองนะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ทุกคนก็จะเป็นแบบหน้ายอดขายนะคะ ว่าเฮ้ยจากที่เราแบบขายไอเทมมานะคะ เราทำยอดขายได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้มันก็จะปรากฏหน้านี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ยอดขายของเราก็อยู่ที่ 5,902 เหรียญนะคะ นี่อุ้ยใช่ไม่ใช่ดิ 5,902 เซมเขาเรียกเป็นเซมนะคะสำหรับยอดขายใน Zepeto เนาะแล้วอันนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะแบบว่า แจกแจงไว้ด้วยว่าเฮ้ยเสื้อผ้าตัวนี้ของเราขายได้กี่เซมอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคนก็สามารถเลือกดูได้เลยว่าเฮ้ยเผื่อใครแบบอยากจะรู้ว่าเฮ้ยอยากรู้จังเลยว่าไอเทมอันไหนของร้านเราคือขายดีที่สุดอะไรแบบนี้ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูในหน้านี้ได้เลยนะคะ นี่ก็คือของเราก็จะมีประมาณก็หลายหน้าอยู่เหมือนกันนะทุกคนนี่6หน้านะคะ โอ้โหผ้าถุงก็คือขายดีเหมือนกันนะเนี่ยดูสิดูสิก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนไอเทมจากร้านพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะเฮ้ยทุกคนดูดินี่นะคะ ก็เป็นแบบยอดขายว่าแต่ละอันเราขายได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะนี่พี่ก็คือทำขายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวก็จะแบบทำขายตลอดนะคะ นี่เสื้อสงกรานต์ด้วยหุยเสื้อสงกรานต์ก็คือเป็นไอเทมขายดีมากๆเลยนะ ทุกคนดูสิโอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ยก็กราบขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อุดหนุนเสื้อสงกรานต์จากร้านพี่ทุกคนแบบน่ารักมากเลยต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ก็มาอุดหนุนกันบ่อยๆนะคะ นี่ก็คือแบบเป็นยอดขายเนาะทุกคนที่เราเปิดให้ทุกคนดูใครที่อยากดูของตัวเองก็สามารถไปดูได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหน้ารับเงินนะคะ ทุกคนนี่สำหรับใครนะคะที่ทำเสื้อผ้าขายแล้ว อยากจะรับเงินทุกคนก็สามารถเข้ามาที่หน้านี้ได้เลยนะ แต่ว่าต้องมียอดคงเหลือขั้นต่ำตั้งแต่ 5,000 เซมขึ้นไปนะคะ ถึงจะขอรับเงินได้แต่ว่าอันเนี้ยของพี่ก็คือยังไม่มีนะคะ ก็คือขอรับไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องรอให้มันถึง 5,000 เซมก่อนนะคะ ถึงจะทำการรับเงินได้นะคะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากจะดูยอดขายในการแบบขายไอเทมในแอป Zepeto นะคะ ทุกคนก็สามารถทำตามวิธีที่พี่บอกได้เลยนะคะ เพราะว่าเฮ้ยมันง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับการดูยอดขายเนาะเฮ้ยก็ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ยอดขายของเรานะจ๊ะเฮ้ยก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่คิดว่าจะขายได้เยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับการสอนทุกคนดูยอดขายในแอป Zepeto นะคะว่าเฮ้ยไอเทมที่เราทำขายอ่ะเฮ้ยตอนนี้เราได้ยอดขายเท่าไหร่แล้วอะไรแบบนี้ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้ Zepeto Studio เลยค่ะ ซึ่งเพชรที่ได้นะ เราจะไม่สามารถนำมาใช้ได้ แต่ว่าเราจะเอาเพชรที่เราได้นั่นแหละทุกคนก็คือเอาไปถอนเป็นเงินสดมาใช้ค่ะเอ้ยก็ประมาณนี้เลยนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Aunny TV ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปแล้วยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย